วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดนะพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทวนพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมานจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมีเรื่องราว นะครับข่าวสารนะเรื่องราวเด็ดๆนะเรื่องราวโดนๆนะทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะแล้วก็นวัตกรรมอยู่ในรายการนี้แล้วรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับนะนั่นเองนะถ้าคุณผู้ฟังนะครับอยากที่จะฟังรายการต่างๆของทาง RMUTP Live แล้วเนี่ยไม่ยากเลยนะครับเข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live นะครับแล้วก็นะคลิกเข้าไปนะครับอย่าลืมนะกด Subscribe ครับขั้นตอนแรกและขั้นตอนที่2เลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live ตรงนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดวันนี้ครับช่วงแรกเลยวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับทางด้านสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะครับเตรียมทัพนักประดิษฐ์ไทยแล้วก็นักประดิษฐ์นานาชาตินะทั่วโลกเลยนะครับนำผลงานสิ่งประดิษฐ์กว่าพันผลงานครับจะแสดงอย่างยิ่งใหญ่ในงานวันนักประดิษฐ์ปี 2566 รายละเอียดจะเป็นเช่นไรนั้นเดี๋ยวได้ฟังกันนะครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับเห็นว่าวันนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับที่จะมีงาน วันนักประดิษฐ์ปี 2566 เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับวันนี้มีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริม วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับเดินหน้ายกระดับศักยภาพและขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับอย่างมีส่วนร่วมครับเรื่องราวรายละเอียดนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันต่อนะในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับส่วนช่วงวิทยาโลกครับมีเรื่องราวนะครับจากนักวิทยาศาสตร์ครับคิดค้นหุ่นยนต์ชีวจักรกลครับเคลื่อนไหวได้จากเซลล์กล้ามเนื้อของหนูครับไม่มีความอัศจรรย์อย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอนในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันก่อนเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
มาถึงช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับวันนี้นะครับวันนี้ที่ออกอากาศอยู่ตอนนี้นี่คือวันเริ่มต้นของงานวันนักประดิษฐ์ปี 2566 ครับซึ่งตรงนี้นะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับได้เตรียมทัพนักประดิษฐ์ไทยและก็นักประดิษฐ์นานาชาติครับนำผลงานสิ่งประดิษฐ์กว่าพันผลงานเลยนะจัดแสดงอย่างยิ่งใหญ่ในงานวันนักประดิษฐ์ปี 2566 ซึ่งเริ่มวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับนางสาววิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะได้กล่าวว่างานวันนักประดิษฐ์ 2566 ในปีนี้นะครับจัดขึ้นภายใต้แนวคิดขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมด้วยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมครับเป็นเวทีระดับชาติที่ยิ่งใหญ่ที่เปิดโอกาสให้ผลงานด้านการประดิษฐ์คิดค้นของคนไทยได้รับการเผยแพร่ออกสู่สาธารณชนในวงกว้างมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการประดิษฐ์คิดค้นการวิจัยและนวัตกรรมระหว่างนักประดิษฐ์ไทยกับนักประดิษฐ์นานาชาตินะครับจะเป็นผลให้เกิดแรงจูงใจแก่เยาวชนและนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ในการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพและภายในงานนะครับปีนี้จะจัดให้มีพิธีมอบรางวัลการวิจัยแห่งชาติสาขาต่างๆนะครับที่สร้างผลงานอันทรงคุณค่าและมีคุณประโยชน์ทั้งทางด้านวิชาการวิทยาการและการนำไปประยุกต์ใช้เพื่อเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจที่ดีแก่เหล่านักประดิษฐ์และนักวิจัยต่อไปนะครับสำหรับกิจกรรมภายในงานนะที่น่าสนใจมีมากมายเลยนะฮะประกอบด้วยนิทรรศการพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทยและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินิทรรศการผลงานที่ได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาตินิทรรศการผลงานสิ่งประดิษฐ์คิดค้นที่ได้รับรางวัลจากนานาชาติเลยนะครับนิทรรศการนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์สร้างสรรค์นิทรรศการสิ่งประดิษฐ์สร้างมูลค่านิทรรศการหน่วยงานเครือข่าย 6 กลุ่มเรื่องนะครับการประกวดสิ่งประดิษฐ์ระดับเยาวชนโครงการ Thailand New Gen Inventors Award 2023 iNew Gen Award 2023 นั่นเองนะครับตลอดจนตลาดสินค้าและนวัตกรรมอย่างครบครันเลยนะทั้งนี้ครับก็ขอเชิญชวนคุณผู้ฟังนะที่สนใจนะครับมาร่วมงานวันนักประดิษฐ์ 2566 นะ Thailand Inventors Day 2023 นะครับระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็คือนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะจนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะที่ฮอลล์100 ถึง 102 นะหรือฮอลล์100 ถึง 102 ก็แล้วแต่ที่จะเรียกนะครับที่ไบเทคบางนาครับคุณผู้ฟังก็ใกล้ๆเลยนะรถไฟฟ้าไปถึงเลยนะสถานีบางนานะครับนะแล้วก็เข้าไปในหอใน นะครับก็เรียกว่าสถานที่จัดเลยนะก็คือไบเทคบางนาเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจในเรื่องราวของสิ่งประดิษฐ์เรื่องราวของนวัตกรรมครับก็ไม่ควรที่จะพลาดเลยนะกับเรื่องราวของ วันนักประดิษฐ์นะครับงานวันนักประดิษฐ์ปี 2566 นะครับครั้งนี้ก็ได้เตรียมทัพนักประดิษฐ์ทั้งไทยและต่างประเทศเลยทั้งนานาชาติเลยนะครับได้นำผลงานสิ่งประดิษฐ์จุใจเลยครับมีตั้งพันผลงานนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับมากกว่าพันผลงานเลยนะก็ไปชมกันได้นะครับไปร่วมกันภาคภูมิใจนะโดยเฉพาะสิ่งประดิษฐ์ของไทยเดี๋ยวนี้นะครับก็พวกสิ่งประดิษฐ์ของไทยเนี่ยแหละครับบางทีบางครั้งแล้วก็หลายต่อหลายครั้งเลยก็มาจากงานวิจัยของคนเราเนี่ยแหละนะคุณผู้ฟังนะครับงานวิจัยที่เราวิจัยกันเนี่ยแหละนะแล้วก็นะเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกแหละนะครับอย่างที่ได้บอกกันไปหลายต่อหลายครั้งงานวิจัยเดี๋ยวนี้นะครับไม่ใช่แค่วิจัยแล้วจบไปขึ้นหิ้งไปนะไม่ใช่นะฮะแต่ว่ามันสามารถนะครับหลายต่อหลายงานวิจัยมันสามารถต่อยอดไปเป็นนวัตกรรมเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้เยอะแยะมากมายเพราะนั้นครับใครที่สนใจนะในเรื่องราวของสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆสิ่งประดิษฐ์ของคนไทยเราสิ่งประดิษฐ์สร้างสรรค์แบบนี้นะครับไปกันได้เลยกับงานวันนักประดิษฐ์ปี 2566 ซึ่งเริ่มวันนี้แล้วครับเป็นวันแรกนะฮะแล้วก็มีไปจนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์เลยนะครับที่ฮ100ถึง102ไบเทคบางนานะครับนะศูนย์ประชุมไบเทคบางนาเพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าไปถึงเลยนะสถานีบางนานะฮะแล้วก็เข้าไปเนี่ยนะเข้าไปในพื้นที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนาได้เลยนะครับนะอะไร จะสะดวกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับก็ไปกันได้นะครับใครที่สนใจนะงานวันนักประดิษฐ์ปี 2566 ฝากไว้ตรงนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวนะเกี่ยวกับ นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับเดินหน้ายกระดับศักยภาพและขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือววน.นะอย่างมีส่วนร่วมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันต่อครับกับช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับไปฟังกันเลยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
มาถึงช่วงนี้ครับวิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธแล้วพฤหัสบดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับถ้าคุณผู้ฟังนะฟังแล้วเกิดมีข้อติชมรายการนะครับหรือว่าอยากให้ผมนำเสนออะไรหรือมีข้อแนะนำอะไรนะบอกกันเข้ามาได้หลากหลายช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook ครับก็พิมพ์ว่า RMUTP Live ครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่รอทักแชทกับคุณผู้ฟังหรือว่านะครับง่ายกว่านั้นเลยคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับคุณผู้ฟังจะมีช่องคอมเมนต์ครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้มีข้อติชมคำเสนอและคำเสนอแนะนะครับหรือว่า อยากให้ผมนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับเดินหน้ายกระดับศักยภาพและขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์นะครับวิจัยและนวัตกรรมหรือววน.นะอย่างมีส่วนร่วมครับรองศาสตราจารย์ดร.ปัทมาวดีโพธนุกูลครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวนะครับได้กล่าวถึงบทบาทหน้าที่สำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนและขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือววน.ของประเทศในทุกสาขาครับและนำชุดความรู้ไปในการผลิตเป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนประเทศโดยมีทั้งการจัดทำแผนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือววน.นะครับจัดสรรงบประมาณให้กับ170หน่วยงานที่จะช่วยกัน ขับเคลื่อนงานนะครับโดยสกสวนะครับเป็นหน่วยงานที่จะบริหารกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมกับจะมีพัฒนามาตรการต่างๆในการเอื้อให้ภาคเอกชนเข้ามาลงทุนในด้านวิจัยมากขึ้นนะครับพร้อมสนับสนุนภาคส่วนต่างๆ SME ด้วยนะฮะแล้วก็ใช้ความรู้ในการออกแบบนโยบายต่างๆสำหรับงบประมาณที่ได้รับกว่า 15,000 ล้านบาทต่อปีนะฮะสำหรับการขับเคลื่อนทั้งความสามารถในการแข่งขันการแก้ปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อมและการสร้างศักยภาพของประเทศเตรียมความพร้อมไปสู่อนาคตโดยที่ผ่านมาครับมีผลงานที่เป็นรูปธรรมมีหลายด้านนะฮะทั้งที่เกี่ยวกับการนำไปใช้ประโยชน์และใช้ได้จริงในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 เรื่อง EV นะเดี๋ยวนี้ เรื่อง EV นี่ผลักดันกันเยอะเลยนะครับแล้วก็ด้านเกษตรและอาหารที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเพื่ออนาคตแล้วก็อื่นๆครับก็ต้องว่าเดี๋ยวนี้นะมีการเดี๋ยวนี้หลายภาคส่วนครับมีการพัฒนานะครับส่งเสริมทางด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายอย่างง่ายที่สุดเลยนะครับนะถ้าอิงจากช่วงที่แล้วเนี่ยช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งเนี่ยก็จะมีเรื่องราวการเชิญชวนไปงานวันนักประดิษฐ์นะครับคุณผู้ฟังถ้าเคยไปเนี่ยเราจะเจอสิ่งประดิษฐ์กันเยอะแยะแต่คุณผู้ฟังที่ยังไม่เคยไปเนี่ยจริงๆอยากจะให้ลองไปสัมผัสดู ไม่ว่าจะเป็นงานวันนักประดิษฐ์หรือว่างานสัปดาห์วิทย์นะครับซึ่งจะอยู่งานสัปดาห์วิทย์งานมหกรรมวิทยาศาสตร์พวกนี้นะครับที่จัดขึ้นประมาณกลางปีเนี่ยนะครับลองไปดูครับนะเดี๋ยวนี้มีสิ่งที่เป็นงานวิจัยงานนวัตกรรมเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับลองเปิดหูเปิดตานะบางทีอาจจะ นะครับอาจจะชินกับการอะไรครับนะ ตีแผ่โลกโซเชียลอะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันแรงจริงๆนะจริงๆลองไปเปิดหูเปิดตาบ้างนะครับลองไปดูว่าเอ๊ะมันมีสิ่งประดิษฐ์มีงานวิจัยมีนวัตกรรมอะไรที่มันพัฒนาขึ้นมานะครับอย่างน้อยก็จะได้จรรโลงนะจะได้เกิดความนะครับความคิดนะมีการพัฒนานะครับความก้าวหน้าทางด้านความคิดของคุณผู้ฟังนะครับไม่แน่นะครับคุณผู้ฟังเองเนี่ย กำลังคิดสิ่งประดิษฐ์คิดนวัตกรรมอยู่ดีๆไม่แน่ครับคุณผู้ฟังอาจจะมีนวัตกรรมเกิดขึ้นมาใหม่ๆนะครับภายใต้แนวคิดของคุณผู้ฟังเองก็อาจเป็นไปได้ใครจะไปรู้ล่ะครับคุณผู้ฟังนะอ่ะก็นะครับนะเป็น สิ่งที่นะเป็นสิ่งที่ดีครับที่หลากหลายหน่วยงานนะได้มาร่วมใจกันนะพัฒนานะครับส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณตรงนี้ด้วยนะครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องการอยู่พอดีเลยนะครับนะฮะเป็นเรื่องราวที่กำลังพัฒนานะครับก็ต้องตามกันต่อไปนะครับในเรื่องราวของการพัฒนาส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยเฉพาะทางด้านของเทคโนโลยีนะครับของไทยเราตรงนี้ครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะครับจากเรื่องราวของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับหรือสกสวเนี่ยนะเดินหน้ายกระดับศักยภาพและขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอย่างมีส่วนร่วมนะครับก็นะครับร่วมใจร่วมกันพัฒนานะครับผลงานวิจัยผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็นวัตกรรมกันต่อไปนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าครับวิทยาโลกครับมีเรื่องราวนะครับจากนักวิทยาศาสตร์นะครับคิดค้นหุ่นยนต์ชีวจักรกลนะครับเคลื่อนไหวได้จากเซลล์กล้ามเนื้อของหนูครับจะมีความวิเศษอย่างไรและมีความพิเศษอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอนในช่วงของวิทย์สถานโลกครับไปฟังกันต่อเลยครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
และช่วงนี้ครับวิสถานโลกครับในรายการวิดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสวัสดีครับผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้ครับนี่คือเรื่องราวของวิสถานโลกครับกับเรื่องราวที่ฮือฮากันอีกแล้วนะครับจากมหาวิทยาลัยในสหรัฐครับพัฒนาหุ่นชีวจักรกลครับเป็นหุ่นยนต์ลูกผสมระหว่างเซลล์กล้ามเนื้อของหนูกับโครงสร้างพลาสติกจากเครื่องพิมพ์3มิติสามารถเคลื่อนไหวไปมาได้จะมีความพิเศษแล้วมีความวิเศษอย่างไรเดี๋ยวได้ฟังกันตรงนี้เลยครับทีมวิศวกรจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ครับอิลลินอยส์เออร์แบนาแชมเปญนะได้คิดค้นและออกแบบหุ่นยนต์ที่สามารถเดินได้ด้วยเซลล์กล้ามเนื้อของหนูซึ่งงานวิจัยนี้ถือเป็นหนึ่งข้อพิสูจน์ของแนวคิดของการพัฒนาชีวจักรกลหุ่นยนต์ที่มีทั้งส่วนประกอบจากโลหะและพลาสติกทั่วไปกับเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตเข้ามาไว้ด้วยกันครับโดยหุ่นชีวจักรกลของทีมวิศวกรรม ทีมวิศวกรนะจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์เออร์แบนาแชมเปญเนี่ยประกอบไปด้วย3ชิ้นส่วนหลักๆเลยนะได้แก่เซลล์กล้ามเนื้อจากหนูโครงสร้างหลักจากเครื่องพิมพ์3มิติและชิปหลอดไฟ LED ด้วยนะแบบไร้สายด้วยนะครับซึ่งมีกระบวนการทำงานที่ค่อนข้างเรียบง่ายผ่านการใช้แสงจากชิปหลอดไฟ LED นะกระตุ้นเซลล์กล้ามเนื้อให้ยืดหดตัวไปมานะครับโดยวิธีการนี้เองครับทำให้ตัวหุ่นชีวจักรกลสามารถเดินไปข้างหน้าได้ด้วยความเร็วประมาณ 0.83 มิลลิเมตรต่อวินาทีซึ่งถือเป็นสถิติความเร็วสูงสุดของหุ่นชีวจักรกลในปัจจุบันโดยภายหลังจากประสบความสำเร็จในการทดสอบการเดินเรียบร้อยแล้วเนี่ยทีมนักวิจัยก็ได้พัฒนาอุปกรณ์พ่วงคล้ายตัวต่อเลโก้นะที่สามารถถอดเปลี่ยนได้เพื่อช่วยให้หุ่นชีวจักรกลทำหน้าที่ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังมีการพัฒนาหุ่นแบบใช้ขาข้างเดียวในการเดินด้วยกล่าวได้ว่าหุ่นชีวจักรกลนั้นนะครับมีข้อได้เปรียบกว่าหุ่นยนต์ทั่วไปเนื่องจากเซลล์ที่มีชีวิตในตัวหุ่นสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมโดยที่ไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรมลงไปเหมือนกับหุ่นยนต์ทั่วไปอีกทั้งภาพรวมของเทคโนโลยีหุ่นชีวจักรกลนี้นะครับมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาถึงแม้ว่าชีวจักรกลในปัจจุบันนั้นเนี่ยมักจะบอบบางนะไม่ค่อยคงทนและเสียหายได้ง่ายก็ตามโดยในอนาคตงานวิจัยด้านหุ่นชีวจักรกลอาจเริ่มจากจุดเริ่มต้นในการพัฒนาให้หุ่นเนี่ยสามารถเดินได้เร็วขึ้นพร้อมกับพัฒนาระบบควบคุมแบบไร้สายระยะไกลนะแมทเทีย แกสโซล่านะครับหนึ่งในทีมวิศวกรผู้พัฒนาหุ่นชีวจักรกลนะก็บอกว่านะ ได้ตั้งเป้าที่จะรวมระบบประสาทเข้ากับการทำงานของหุ่นยนต์ทำให้หุ่นเนี่ยสามารถคำนวณเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองนะครับในอนาคตอันใกล้นี้อ่ะก็ติดตามกันต่อไปนะในเรื่องราวของ นักวิทยาศาสตร์คิดค้นหุ่นยนต์ชีวจักรกลนะครับเคลื่อนไหวได้จากเซลล์กล้ามเนื้อของหนูนะคุณผู้ฟังก็ต้องว่ามีความพิเศษนะครับแตกต่างจากหุ่นยนต์ทั่วๆไปนะตรงที่ว่าหุ่นยนต์แบบ ชีวจักรกลเนี่ยมันก็เรียกว่าใส่สิ่งมีชีวิตเข้าไปด้วยไม่แน่นะครับอาจจะเป็นหุ่นยนต์ที่เพิ่มการมีชีวิตจิตใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมว่าไม่แน่นะครับอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเซลล์ของคนเรานะครับผมว่าไม่แน่นะเซลล์ของคนเราเนี่ยอาจจะไปพัฒนาเป็นหุ่นยนต์นะชีวจักรกลเนี่ยให้มีก็เรียกว่าให้มี จิตเขาเรียกว่ามีจิตมีใจกันมากขึ้นเลยนะคุณผู้ฟังนะให้เขาเรียกว่ามีจิตใจคล้ายๆกับมนุษย์ไม่แน่นะคุณผู้ฟังนะครับในอนาคตข้างหน้านี้นะครับอาจจะเป็นจริงก็เป็นไปได้ตอนนี้นะครับคิดค้นณขณะนี้เป็นการคิดค้นหุ่นยนต์ชีวจักรกลนะครับโดยใช้เซลล์กล้ามเนื้อของหนูเข้าไปช่วยนั่นเองนะครับแต่ไม่แน่ครับว่านะครับเซลล์กล้ามเนื้อของคนเรานะเซลล์เยื่อเนื้อหรือส่วนบางส่วนประกอบของคนเราเนี่ยไม่แน่อาจจะไปพัฒนาเป็นหุ่นยนต์ชีวจักรกลที่มีชีวิตจิตใจนะครับยิ่งกว่าหุ่นยนต์ธรรมดาก็อาจเป็นได้นะครับในอนาคตข้างหน้านะไม่แน่นะครับอ่ะตอนนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของวิสถานโลกครับมาถึงท้ายรายการครับใครที่ฟังไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะก็เข้าไปนะครับที่ YouTube ของ RMUTP Live เนี่ยก็จะมีหลากหลายรายการหลากหลายคลิปเสียงที่น่าสนใจนะครับหลากหลายรายการเลยก็เลือกรายการแล้วก็เลือกตอนที่อยากจะฟังแล้วก็กดเข้าไปฟังได้เลยนะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถฟังกันได้กับ YouTube ของ RMUTP Live และยิ่งถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แล้วก็ไม่อยากพลาดเลยก็เข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live ครับแล้วเสร็จแล้วอย่าลืมนะกด Subscribe ครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับเจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด